สวัสดีค่ะพบกับรายการพิมพ์สกายนะแล้วก็จะให้โหวตกันนะว่าไม่ใช่โหวตหรอกให้คะแนนว่าเต็ม100จากการที่แนะนำสกุชี่นะได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูกล่องแรกกันเลย น้อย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  ผมไม่แท้นะไม่แท้ก็จะเป็นอันนี้ เป็นสกุชี่ไม่แท้นะเงียบ นี่
ครับ
นี่
อันนี้อัน
ต่อไปเป็น อันนี้เป็นทาร์ตไข่ หอมนะหอม ต่อไปเป็นอันใหญ่เลยแต่ก็ไม่ slow ยังไม่ slow เลย อันนี้เป็นโดนัท ก็ไม่ slow อันนี้มันไม่ได้เรียกว่าสกุชชี่มั้ง คือมันเหมือนไม่ slow เลย ต่อไปเป็นไอศครีม เงียบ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  ต่อไปเป็น มันเหมือนเป็นไส้ไหลออกมานะแต่มันไม่ใช่นะมันก็ slow นะแต่ก็ไม่มากนะ แล้วนี้ก็เป็นเหมือนเค้กก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง อะไรประมาณนี้ ต่อไปเป็นเหมือนสกุชี่แบบเหมือนคัสตาร์ดว่างั้นไม่ใช่มั้ง แต่มันก็ดูน่ารักนะคะ แล้วก็จะเป็น กล้วย กล้วยกล้วย